ครับสวัสดีครับผมก็มาจูกับผม Limiter ซี ยู นะอยู่ในเกม Strife หนัง Strife สตรา อ่านว่ายังไงไม่รู้นะครับเอาเป็นว่าเกมนี้เป็นเกมโมแนว MOBA นะคล้ายกับ คล้ายกับ On แอล แอล ประมาณนั้นนะครับก็เกมนี้ก็เป็นผู้สร้างเดียวกับเกม HoN นะครับก็ รูปแบบตัวเกมนะฮะจะคล้าย แอล แอล มากกว่านะฮะแต่การปะทะการลุยแหลกแหกด่านนี่น่าจะคล้ายกับเกม HoN นะครับ เอาเป็นว่าเราจะมาดูในเกมนี้กันนะฮะเกมนี้ผมเพิ่งเปิดซิงเลยเนี่ยคือ เล่นถึงก็อัดคลิปเลยครับคือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามัน เป็นไงฮะ เนื้อหาของ โอเคเนื้อหาของมันให้กดแท็บ เออกดแท็บในระหว่างเล่นเพื่อดูข้อมูลรายละเอียดอื่นๆเนาะก็เหมือนกันนี่หว่า ตอนนี้เรารออะไรครับรอรอโหลดใช่ปะ มันจะนานหรือเปล่าเนี่ย
Caprice, terror on the high seas of Lyrie. On a recent raid at Dire Cove, I intercepted a message meant for some valiant warrior type. It was an invitation to the trials of Strife.
นี่คือเรื่อง กัมพูชานะครับ
It appears the Keepers are raising an army.
ก็ ประมาณ นี้มั้งครับ
Normally, not my thing.
ออกเดินทางในเรือนะฮะ
But where there's conquest, there's gold.
แล้วเรื่องราวมัน จะเป็นยังไง
And I want it.
แล้วผู้หญิงคนนี้คือใครฮะ
So I buried my treasure,
มีการเอาสมบัติมาขวางไว้ นะฮะ
marooned my crew,
อ๋อน่าจะเป็นโจร สลัดนะฮะ
and burned my ship.
เฮ้ย
I kept the anchor.
ยังไงวะ
Sentimental about these things.
แล้วสมอเรือมา
And now, who knows what horizons lay before me?
ผู้หญิงคนนี้โหดจริงๆ
Prepare yourselves, Keepers! Caprice is coming to the trials of Strife!
โอเคแล้วเกิดเป็นเกมเลย โอ้โหแนวคิดมันมาได้ไง โอเคฮะ อยู่ในโหมดฝึกสอนการเล่น
I must make my way to the door of Darkstone.
เราก็ ต้องไปตามน้ำฮะ
Right-click on the ground to move
เขาสอนเราแล้วเราก็ต้องไปฮะ
There's no turning back now.
เดินตามจุดเลยฮะ
Oh, a couple blarneys? These guys won't let me pass without a fight.
เออรูปหน้าตาคล้ายมิดฟอร์จูนไปหน่อยนะฮะ
Have red
ก็มันเป็นผู้สั่งเดียวนี่วะ
your basic attack.
โอ้ย ฮะ อ่ะ
That was easy enough.
ยังไงล็อกเลยครับ เดินผ่านจุดต่างๆ
See the blue and green icons above Caprice?
ตรงนี้ คือจุด
This means she has out-of-combat regeneration.
เอ่ออะไรวะเพิ่มเลือด เมื่อเข้าไป
Out-of-combat regeneration activates after avoiding combat for a short time and accelerates your hero's health and mana regeneration.
สั้นมัน จะฟื้นฟูพลังชีวิตของคุณ อ๋อ อยู่ใกล้จะเพิ่มเลือดโอเค
Hmm, four of them? Let's see how they like a splash of fire lager.
ลุยครับ
Left-click the button above your mini-map.
up level
Great. Now select
up level skill หนึ่งก็แล้วกันเขาบอกว่าให้
just learned Fire Logger.
กด skill หนึ่ง
Activate it by left-clicking its icon.
โอ้
Why is that
แม่ง skill มันแรงแรงแรงมากนะ skill
You've gained enough experience.
อ่ะ ขอ up skill มั่วตามใจตัวเองก็แล้วกันอ้าว
Of Darkstone?
สะพานขาด
This bridge is ruined.
มันทำจังไดเราเนี่ย
Oh, stranger. Bridge was destroyed months
เฮ้ยซ่อมสะพานให้หน่อยครับ
river bandits. However, I may be able to help you cross it for a small price.
เป็นโจรสลัดนี่เอง
Generous of you.
ผู้หญิงคนนี้คือโจรสลัด
Sorry, I have no gold.
นะ
Gold all buried, eh? Consider it your lucky day.
และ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  แล้วแล้วจะคุยกันนานไหมครับ
One of the river bandits just ran off
ผมผมผมจะข้ามไปนะ
mine. Get us back.
ให้ผมข้ามไปเถอะครับ
Then I'm sure we can work something out.
มองว่าไปไปอีกทางไปอีกทาง
East and catch the bandit.
ไปคุยเสร็จแล้วก็ให้ไปอีกทางอ่ะอ๋อมีโพรงหญ้าอยู่นะเจอฮีโร่ แบบเจอฮีโร่
Trying to catch me? Don't bother.
เป็นสายนักฆ่าแน่ๆ bandit หายตัวได้ แน่ ได้ข่าวอ้าวหายไปไหนวะ
Standing in a patch of brush hides you from enemies outside of
แม่ม เออดีเดี๋ยวรู้ มึงหนีเลย
The girl is you, but I won't forget this.
แม่ง หายแหละ
Wow, that's only half of his gold?
ไปไหนอีกแล้ว วะ
Turn to the merchant with the gold.
ไปไหนอีกแล้ว อ๋อ ให้กลับมากลับกลับกลับ กลับไปที่สะพานแล้วเฮ้ยเราเสียเงินซ่อมสะพานเลยเมื่อกี้ เราไปหาเงินไปซ่อมสะพานนะ มีเงินอยู่สองพันกว่า ต้องจ่ายเงินให้กับคนนี้ครับ
Fast, I
สะพานอาจจะซ่อมได้ฮะ
say I underestimate.
มันเป็นไปได้เลยฮะไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะ
But buy a new pair of work
เออซื้อรองเท้ารองเท้าวับนะฮะ อ๋อ
We'll call it even.
นี่ของคุณซื้อรองเท้าวับสามารถซื้อได้ซื้อได้เลยเลย
Open the shop by clicking your gold
กด B ร้านค้าร้านค้า
right-click Work Boots to purchase them.
บูทวาร์ปอันนี้เลยใช่ป่ะนะอ่ะ
Wonderful. Use those boots to recruit
กด D ครับ กดวาร์ปไปเลย
Icon.
เฮ้ขอบคุณ
That was quite the rush.
นะ นี่คือโหมดฝึกสอนของเรานี่
Told you they wouldn't
วิธีการเล่นต่างๆนะการใช้สกง skill อะไรแบบนั้น
Observatory. I think I should use a scout here.
คือสำหรับภาพเกมนี้ผมถือว่ามันสวยนะอ้าวนี่คือสำหรับเกม
Camera, your camera
บาเรียบาเรก เอ้ยอันนี้คืออะไรวะ
area of the map.
ไอ้บอปากกาหรือเปล่า เออ เอาแล้วกูจะข้ามไปไงวะ กดล็อกกล้องกด L
Pan your camera by moving your mouse cursor to the edge of your screen in the direction that you want to move it.
L L
Now, pan to the highlighted location.
L แล้วไงอ่ะ แล้วไงอะ แล้วไงกูจะไปไงวะ ไปไงอะ ตรงนี้ก็ล็อกครับ เรื่องคือโซเมาส์ไปมุมจอ เนี่ย ไม่ใช่ มุมจอไหนล่ะ อะไรอะ ลงมาด้านล่าง
Drink it in.
ลงมาด้านล่าง ฮะอ๋อโอเค
Hmm, looks like those bandits have
ก็บอกว่าหมุนไปที่ป้อมปราการอะไรประมาณนั้นนะ มุมจอขนาดนี้
All right, men.
อ่ะ
It's up to us to rid
เจอ บักพวกเลยเว้ย
these bandits.
มีแนวร่วมอะ
Boys, seems like you could use a little help.
ไอ้แม่งตัวนี้น่าจะเป็นแทงนะมิทเทิล
Who might you be?
มิเทร มิเลเทิล
Let's not worry about names. You need this road cleared, I need this road cleared.
ชื่อก็อ่านผิดก็โปรดอภัยนะครับ คือผมไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษอะไรมากมายขนาดนั้น
Work together.
ที่จะอ่าน
Well, I suppose that's fair.
ถูกนะ
But I'll be watching you. All right, men. We're gonna let this pirate join our cause.
ลุยเด้อ ลุยดิ
Now, let's
คุยกันนานนำหอกอะไรเนี่ย
hurry.
วัยรุ่นใจร้อนรู้ป่ะ ปลอมเลยเว้ย มาถึงก็ปลอมเลย
Behind your brawlers when attacking a tower. The tower will attack them first.
Most of our men fall. Back up and wait for reinforcements.
โอ้โหวิ่ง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 เลยวิ่ง แม่งมันยังโดนโดนด้วย นี่ นี่ นะเก็บหมดอ่ะโอ้โห อย่าง แนวอ่ะ
Got company.
Pirate, remember me? Nobody steals stolen goods and gets away with it.
นะ เอ้ย เออเออเออมาทำอะไร คิวอะคิว
Careful, attacking an enemy hero
Mind that tower now.
เอ้ยเอ้ยเอ้ยแม่งป้อมดูด
tower ring. Careful.
เออเอออย่าอย่ามากอย่ามากแม่งป้อมดูดดูด แม่ง เออเออ อัพก่อนอัพก่อนอัพก่อน แม่งเดี๋ยวเดี๋ยวมีหลาย skill มึงรู้ เออแม่ง mana กูหมดเลย เจอหลาย skill แม่ง mana หมดได้นะ เฮ้ยเดี๋ยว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 ใจร้อนใจร้อนอย่าใจร้อนอย่าใจร้อน
Mind that tower now.
โอ้ยเฮียดูดกู เฮีย นั่นไงใครคิว
Lucky?
เมื่อกี้ใครคิว
Not likely.
หรือว่าโดนลัดวะ เออข้อดีของเกมนี้นะฮะข้อดีของเกมนี้ไอเทมจะสามารถออกได้หกชิ้นเลยนะรวมในส่วนของเลือดมานาหรือว่ารองเท้านะฮะ นั่นไงข้อดีครับ
Duh.
คือมันจะมี
Showing their faces here again.
จะมีในส่วนของ
Guess this is where we
ช่องใส่ต่างหากนะฮะเนี่ยเป็นลูกแอปเปิลเนี่ยฮะคล้ายๆสัญลักษณ์แอปเปิลนะ
See ya.
Priest.
ตอนนี้ผมก็เดินไป
Priest?
ตรงณจุดๆนี้นะณจุดๆนี้
Oh, I see you've earned some gold. Anything else?
โอเค แล้วก็ลุยต่อนะในโหมดฝึกสอนนี้เราได้ปักสูตรแล้วนะ
I think I may be getting close.
จบหรือเปล่า
There it is! I finally found...
โอ้โห มีลูกพี่ใหญ่อีกตัวนะ
Sky, born of the wolf's cry,
บราดิชบราดิชเวลซี
passage through doorways enchanted. If me best,
ไม่กลัวหรอกครับ แหม แอง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว แอนแน่แอนแน่มึงมึง อะไรอะไรอะไร อะไร จะหนักแม่งโอ้จะหนักกูด้วยจะหนักกูด้วยมึงโดนระเบิดหัวนะมึง แน่ อุ้ย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอ้ายแม่งโดนทุกดอกเลยเว้ย อันแน่อันแน่อันแน่ แม่งทำอะไรกูวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น แมมเกือบไปเกือบไป นี่ขนาดฝึกสอนนะฝึกสอนนะแค่ฝึกสอนนะ เอ้ยเลเซอร์เลเซอร์เลเซอร์ออกอะไรวะ เฮ้ยเลเซอร์
Gotta get out of this wall.
แม่ง เออ เกือบไป
I should run my cannons.
เกือบไปแว ว
If I still the last of that guy.
โอ้โหมันพูดเหมือนผมเลยเว้ยแกเกือบไปแวว นะ
This is it. Strike sand and let her.
ได้ฮะตรงจุดจุดนี้ หายไปไหนวะ โอเค start เมนู